จ้าเพื่อน มื้อนี้แม่น้อยสิต้มสามตัวจ้า เพราะว่ามัน ว้า จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แม่น้อยก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มปลาคือเก่าล่ะจ้า เครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้แล้วจ้า แต่ว่าปลาบ่แม่นปลานิลจ้า เป็นต้องใส่ได้เลยจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าปลา จ้าเพื่อน มื้อนี้แม่น้อยสิต้มสามตัวจ้า เพราะว่ามัน ว้า ปลาแม่น้อยก็ล้างสะอาดดีแล้วจ้า พร้อมสิเอาปลาลงเครื่องใส่ได้เลยจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยก็สิเทเครื่องลงใส่พร้อมกันหมดเลยจ้า ให้เครื่องมันหอม ใส่ ปลาแม่น้อยก็ล้างสะอาดดีแล้วจ้า พร้อมสิเอาปลา อ้าว ตัวนี้ลงแฮง เดี๋ยวรอท่าให้มันเดือด แล้วแม่น้อยสิเอาหอมโรยหน้า แล้วก็ลงใส่อีกตัวหนึ่งจ้า ปลาข่อกำลังงามๆ พอดีเลย ตักยากๆ จ้า ปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้า คลิปยาวจักหน่อยจ้า มันเป็นคลิปสตรีมจ้า อัดคลิปสตรีม ปลาข่อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นปลาช่อน หรือว่าปลาข่อบ้านเฮานี่ล่ะจ้าเพื่อนๆ เครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้ มีบักเขือเทศ มีหอมหัวแดง มี ตักยากๆ จ้า ปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้า คลิปยาวจักหน่อยจ้า มันเป็นคลิปสตรีมจ้า อัดคลิปสตรีม มีขิง ส้มแม่น้อยก็เฮ็ดเอาบักขามจ้า บักขามดิบเฮ็ดส้มจ้า มื้อนี้แม่น้อยก็ต้มน้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วพร้อมเอา ตักยากๆ จ้า ปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้า คลิปยาวจักหน่อยจ้า มันเป็นคลิปสตรีมจ้า อัดคลิปสตรีม เครื่องใส่ได้เลยจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยก็สิเทเครื่องลงใส่พร้อมกันหมดเลยจ้า ให้เครื่องมันหอม ใส่ เฮาก็ค่อยๆ เอาลงเด้อจ้า น้ำสิฟงขึ้นมาถืก น้ำมันกำลังเดือด ค่อยเอาปลาลงใส่แล้วจ้า เทศน้ำก็สิออกเป็นสีชมพูแดงๆ จักหน่อย ก็สิน่ากินเนาะจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยเร่งไฟขึ้นอีกจักหน่อยกัน ให้ไฟมันเดือดๆ หม้อเดือดๆ แล้วแม่น้อยสิเอาปลาลงใส่ ปลาข่อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นปลาช่อน หรือว่าปลาข่อบ้านเฮานี่ล่ะจ้าเพื่อนๆ เครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้ มีบักเขือเทศ มีหอมหัวแดง มี จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แม่น้อยก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มปลาคือเก่าล่ะจ้า เครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้แล้วจ้า แต่ว่าปลาบ่แม่นปลานิลนี่จ้ะเป็น ตักยากๆจ้า ปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้า คลิปยาวจักหน่อยจ้า มันเป็นคลิปสตรีมจ้า อัดคลิปสตรีม เดี๋ยวแม่น้อยรอให้น้ำมันเดือด ให้เครื่องมันหอมก่อนจ้า แม่น้อยจั่งสิเอาปลาช่อนลงใส่ ใส่บักเขือพร้อมกันมาเลยจ้า มื้อนี้ถ่ายคลิปเองจ้า บ่มีคนถือกล้องให้ มีขิง ส้มแม่น้อยก็เฮ็ดเอาบักขามจ้า บักขามดิบเผ็ดส้มจ้า มื้อนี้แม่น้อยก็ต้มน้ำเดือดแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วพร้อมจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แม่น้อยก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มปลาคือเก่าล่ะจ้า เครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้แล้วจ้า แต่ว่าปลาบ่แม่นปลานิลนี่จ้ะ เป็นพร้อมกันมาเลยจ้า มื้อนี้ถ่ายคลิปเองจ้า บ่มีคนถือกล้องให้จ้าเพื่อน มื้อนี้แม่น้อยสิต้มสามตัวจ้า เพราะว่ามันว่าสิบ่คาวจ้า รอให้น้ำเดือดอีกนิดนึงจ้าเพื่อน ใส่ผงนัวหน่อยนึงก็ได้จ้า เดี๋ยวแม่น้อยรอให้น้ำมันเดือด ให้เครื่องมันหอมก่อนจ้า แม่น้อยจั่งสิเอาปลาช่อนลงใส่ ใส่บักเขือ ปลาแม่น้อยก็ล้างสะอาดดีแล้วจ้า พร้อมสิเอาปลาลง ตักยากๆจ้า ปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้า คลิปยาวจักหน่อยจ้า มันเป็นคลิปสตรีมจ้า อัดคลิปสตรีม ปลาข่อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นปลาช่อน หรือว่าปลาข่อบ้านเฮานี่ล่ะจ้าเพื่อนๆ เครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้ มีบักเขือเทศ มีหอมหัวแดง มี ต้องถือกล้องนำ แม่น้อยบ่ทันใส่เกลือ เดี๋ยวแม่น้อยใส่เกลือหน่อยหนึ่งก่อนจ้าเพื่อนๆ หม้อกำลังเดือดดีเลยจ้า ลงใส่ได้เลยจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าปลา อิ่ม แล้วก็ลงใส่อีกตัวหนึ่งจ้า ปลาข่อกำลังงามๆพอดีเลย สิบ่คาวจ้า รอให้น้ำเดือดอีกนิดนึงจ้าเพื่อนๆ ใส่ผงนัวหน่อยนึงก็ได้จ้า ต้องถือกล้องนำ แม่น้อยบ่ทันใส่เกลือ เดี๋ยวแม่น้อยใส่เกลือหน่อยนึงก่อนจ้าเพื่อนๆ หม้อกำลังเดือดดีเลยจ้า จั่งสิเอาปลาข่อลงใส่ ปลาข่อเฮาก็โตส่ำนี้ ประมาณส่ำนี้ล่ะจ้า ก็โตบ่ใหญ่ปานใด ก็โตพอกินแซ่บๆนี่ล่ะจ้า ปลาแม่น้อยก็ล้างสะอาดดีแล้วจ้า พร้อมสิเอาปลาลงกันมาเลยจ้า มื้อนี้ถ่ายคลิปเองจ้าบ่มีคนถือกล้องให้จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเพื่อนๆรอให้กลิ่นตะไคร้ข่าหอมหัวแดง ให้มันนั่นเข้าไปในน้ำซะก่อนจ้าเวลานั้นปลาเฮาลงมันจั่ง ปลาแม่น้อยก็ล้าง สะอาดดีแล้วจ้า พร้อมสิเอาปลาลง ตักยากๆจ้าปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้าคลิปยาวจักหน่อยจ้ามันเป็นคลิป stream จ้า อัดคลิป stream เทศน้ำก็สิออกเป็นสีชมพูแดงๆจักหน่อยก็สิน่ากินเนาะจ้ะเพื่อนๆต้องใส่ได้เลยจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้าปลาค่อจ้าเพื่อนๆมื้อนี้เปลี่ยนเป็นปลาช่อน หรือว่าปลาค่อบ้านเฮานี่ล่ะจ้าเพื่อนๆ เครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้มีมะเขือเทศมีหอมหัวแดงมีเทศน้ำก็สิออกเป็นสีชมพูแดงๆจักหน่อยก็สิน่ากินเนาะจ้ะเพื่อนๆอิ่ม แล้วก็ลองใส่อีกตัวหนึ่งจ้าปลาค่อกำลังงามๆพอดีเลย จ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยก็สิมาเฮ็ดเมนูต้มปลาคือเก่าล่ะจ้าเครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้แล้วจ้าแต่ว่าปลาบ่แม่นปลา นิดๆจ้ะเป็น ต้องถือกล้องนำแม่น้อยบ่ทันใส่เกลือ เดี๋ยวแม่น้อยใส่เกลือหน่อยนึงก่อนจ้าเพื่อนๆหม้อกำลังเดือดดีเลยจ้า จั่งสิเอาปลาค่อลงใส่ ปลาค่อเฮาก็โตส่ำนี้ประมาณส่ำนี้ล่ะจ้าก็โตบ่ใหญ่ปานใดก็โตพอกินแซ่บๆนี่ล่ะจ้า อ้าวตัวนี้ลงแฮง เดี๋ยวรอท่าให้มันเดือดแล้วแม่น้อยสิเอาหอมโรยหน้า ตักยากๆจ้าปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้าคลิปยาวจักหน่อยจ้ามันเป็นคลิป stream จ้า อัดคลิป stream ต้องถือกล้องนำ แม่น้อยบ่ทันใส่เกลือ เดี๋ยวแม่น้อยใส่เกลือหน่อยนึงก่อนจ้าเพื่อนๆหม้อกำลังเดือดดีเลยจ้า ต้องใส่ได้เลยจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้าปลา อ้าวตัวนี้ลงแฮง เดี๋ยวรอท่าให้มันเดือดแล้วแม่น้อยสิเอาหอมโรยนะจ้าเพื่อน มื้อนี้แม่น้อยสิต้ม สามตัวจ้าเพราะว่ามัน ว้า เดี๋ยวแม่น้อยรอให้น้ำมันเดือดให้เครื่องมันหอมกันจ้า แม่น้อยยังสิเอาปลา ช่อนลงใส่ ใส่บักเขือ นี่จ้ะ เกลือปรุงรส แล้วจะใส่น้ำปลาอีก เดี๋ยวให้เครื่องมันหอมก่อนนะจ้า ตักยากๆจ้าปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้า คลิปยาวจักหน่อยจ้า มันเป็นคลิปสตรีมจ้า อัดคลิปสตรีมปลาค่อจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้เปลี่ยนเป็นปลาช่อน หรือว่าปลาค่อบ้านเฮานี่แหละจ้าเพื่อนๆ เครื่องแม่น้อยก็เตรียมไว้ มีบักเขือเทศ มีหอมหัวแดง มี แล้วก็ลงใส่อีกตัวหนึ่งจ้า ปลาค่อกำลังงามๆพอดีเลย เดี๋ยวแม่น้อยรอให้น้ำมันเดือด ให้เครื่องมันหอมก่อนจ้า แม่น้อยยังสิเอาปลาช่อนลงใส่ ใส่บักเขือใส่ได้เลยจ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าปลา ตักยากๆจ้าปลาอีกตัวหนึ่งก็ได้ คลิปยาวเด้อจ้า คลิปยาวจักหน่อยจ้า มันเป็นคลิปสตรีมจ้า อัดคลิปสตรีม เครื่องใส่ได้เลยจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยก็สิเทเครื่อง